พร้อมกันหรือยังครับ กับการเป็นเจ้าของร้านกับตู้คีบตุ๊กตากับเกม Drawshop Kingdom ซึ่งเกมตัวนี้ครับจะเป็น Metaverse รูปแบบของการเล่นเนี่ยก็จะเป็น DeFi แล้วก็ตัว Play to Earn ครับ ซึ่งเราสัมผัสในโลกของ สอง ดี ตัวเกมเนี่ยจะให้เรานะครับทำการสร้างร้านครับ แล้วก็มีการสร้างอีเวนต์ต่างๆนะครับ ตัวอีเวนต์เนี่ยเราสามารถนำอวตารนะครับไปทำการร่วมเล่นสนุกในกิจกรรมตัวเกมต่างๆครับ มีอะไรบ้างเราสามารถดูใน White Paper เพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนเริ่มแรกเนี่ยที่เราจะต้องมีครับ นั่นก็คือตัวแทนของเราคืออวตารนั่นเองครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องมีทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครไม่มีอวตารครับจะไม่สามารถเล่นได้นะ เพราะว่าอวตารมันคือตัวแทนของเรา เราสามารถนำอวตารเนี่ยไปทำการเดินเล่นได้นะครับ แล้วเราก็มีส่วนของที่ดินครับต่อมา คือส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยครับ เพราะว่าที่ดินของเราเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดครับ อย่างเช่นเราไปปล่อยเช่านะ หรือว่าเราเนี่ยสามารถนำ NFT ของเราเนี่ยมาทำการ staking เอาไว้ แล้วก็สร้างเป็นตัวพื้นที่ที่เราสามารถจัดสรรตัวร้าน ต่อมาครับก็คือเครื่องจักรที่เราจะต้องมีครับ เพราะว่าตัวเครื่องจักรเนี่ยเราจะเอาไปตั้งในที่ดินของเราใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดกิจการ จะต้องหาตุ๊กตานะครับในการใส่เข้าไปครับ ซึ่งตุ๊กตาก็จะมีระดับของมันอยู่นะ ระดับความหายากหาง่าย ในส่วนต่อมาครับก็จะเป็น ยู ซี ซี ครับ เป็น Art Pixel ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีของตกแต่งต่างๆนะครับที่สามารถตกแต่งบน land ของเราได้ครับ ซึ่งตัว land ของเรานะครับ เราก็สามารถทำการเปลี่ยนสีเปลี่ยนพื้นที่อะไรได้หมดเลย เดี๋ยวแอดจะมาทำให้ดูนะตัวระบบเกมโดยรวมนะครับ อันนี้ก็จะมีในเรื่องของการเลือกตั้งครับ การจัดงานต่างๆ อีเวนต์ งานเทศกาล แนวคิดของการ พี วี พี แล้วก็อื่นๆนะครับ อีกมากมาย ในส่วนของการทำงานครับ ก็จะมีการทำงานของร้านนะครับ คุณสมบัตินะครับ ภายในเกม อ่า มีแผนที่โลกครับ มีที่ปรึกษาครับ เราสามารถเข้าไปนะครับ เพื่อปรึกษาแล้วก็ออกแบบช่วยในการวางผังร้านต่างๆได้ครับ มี พี พี สามารถต่อสู้ได้ มีสมาคมพ่อค้าครับ และนี่คือเหรียญจอยนั่นเองครับ และตัวเว็บนะครับที่รองรับเหรียญจอยก็จะมีทั้งหมด สาม Exchange นะครับที่รองรับสามารถคลิกเข้าไปทำการซื้อได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเหล่า partner ต่างๆ เริ่มแรกนะครับก็ให้เรานะครับทำการล็อกอินกระเป๋ากันก่อนเนาะโดยที่เราเนี่ยสามารถใช้กระเป๋าคายได้นะ แต่ว่าขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องใช้ MetaMask กันก่อนเนาะเพราะว่า MetaMask เนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมนะครับแล้วเราค่อยล็อกอินมาที่ตัวกระเป๋าคาย หลังจากนั้นครับก็ให้เราเนี่ยโอนคายนะครับเข้ากระเป๋าคายของเราเอ่ยแล้วก็ทำการ swap นะครับเพื่อเปลี่ยนเป็น W คายครับ เพราะว่าเหรียญตัวนี้เนี่ยเราจะต้องซื้อใน OpenSea ครับอ่าแต่ว่าเราอย่าลืมนะครับเหลือเป็นค่าแก๊สด้วย วิธีการแรกทำไงครับ ก็ให้กดตรงนี้ครับ swap มันจะขึ้นมาครับ นี่ครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดนะครับเพื่อเปลี่ยนเหรียญครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอัตราเท่ากันเนาะเราก็กด swap เหรียญได้เลย มันก็จะแปลงเปลี่ยนเป็นเหรียญนี้ด้านล่างให้กับเราครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำการแลกเหรียญมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงขั้นที่เราจะต้องทำการซื้ออวตารแล้วนะ ทีนี้เนี่ยแอดก็จะทำการซื้ออวตารนะครับ คิดว่า เออซื้อตัวไหนดีนะ อืม ก่อนหน้านี้เนี่ยซื้อตัวผู้ชายไปแล้วนะครับ ก็จะซื้อเป็นตัวผู้หญิงครับ อย่างนี้เนี่ยแอดก็จะซื้อเลยเนาะ ก็จะเหลือเศษหน่อยๆ เดี๋ยวเอาไปทำการซื้อตัวแพ็คเปิดอีกรอบหนึ่งครับ เนี่ยครับ เราก็กด confirm ครับ เพื่อทำการซื้อครับ รอสักครู่หนึ่งครับ มันก็ทำการโหลด พอโหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คือเสร็จแล้วนะครับ complete อ่ะ เราซื้อเสร็จแล้วนะครับ ส่วนต่อมาครับที่เราจะต้องซื้อครับ นั่นก็คือตัว land นะครับ เราก็สามารถทำการซื้อได้ครับ อย่างแอดเนี่ยซื้อมาอยู่ตอนนั้นเอ่อราคามันร่วงมานะครับ เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย ก็จัดไปเมื่อวานนะครับ ราคามันร่วงมาเพราะว่าเหรียญมันถูกเทเนาะ มันก็ มันก็ตกตามราคาครับ ตอนนี้เนี่ย จากที่ดูนะครับ ราคาแพงขึ้นเยอะเลยนะ เมื่อวานวันก่อนเนี่ย รู้สึกราคามันอยู่ที่ สามสิบ กว่าเหรียญเองนะ นี่มา ห้าสิบ แล้วอะ่ะ แปลว่าแพงขึ้นนะครับ จะต้องรีบซื้อเนาะ ถ้าเกิดใครเนี่ยตัดสินใจแล้วครับ แล้วก็ศึกษาเกมนี้โอเคแล้ว รู้สึกว่า เอ้ย ตัดสินใจแล้วอะอยากเข้าเกมนี้ก็ลองคำนวณ ดูดีๆนะครับ ทุนอยู่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบมีงบเหลือๆนะครับ พัน สองพัน อะไรเงี้ย หรือ สี่ห้าพันเงี้ยก็จัดได้นะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนต่อมาครับ เราจะต้องมีอะไรครับ เราจะต้องมีตู้กับตุ๊กตาครับ วิธีการหานะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการ ค้นหาในนี้หรือว่าจะ search ในนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนประกอบตัวนี้ครับ ก็จะเป็นพวก art ตกแต่งภายใน map นะ ซึ่งเราสามารถทำการซื้อครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตุ๊กตานะครับ มันจะมีชื่อบอกวงเล็บอยู่ว่าเป็นประเภทอะไรนะ เราก็สามารถทำการซื้อมานะ เพื่อทำการเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ครับ ตุ๊กตาส่วนของตกแต่งเนี่ยเราสามารถทำการซื้อแล้วก็นำไปตกแต่งได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดแอดมองนะครับ เอาให้คุ้มค่านะ แอดซื้อแพ็กเกจนะครับ ที่เป็น starter pack หรือว่าเป็นแพ็คเกี่ยวกับการ random ของพวกนี้ครับ อย่างตอนนั้นที่ซื้อคืออยู่ที่ประมาณ สิบห้า เหรียญนะครับ จนถึงประมาณ ยี่สิบ คือแอดก็เหมาเป็นแถบเลยนะ เหมาประมาณสักห้ามันก็หมดแล้วอ่ะ อันนี้ก็คือ สามสิบห้า แล้วเห็นไหม แต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มกว่าซื้อชิ้นเดียวแล้วกัน ชิ้นเดียวมัน ยี่สิบ เนาะ อันนี้มันได้ต้อง โอ้โห สามชิ้นอ่ะ มันก็คุ้มกว่าเยอะเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวแอดจะทำการซื้อเพิ่มนะครับ อ่า เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องใช้นะในการตกแต่ง แต่จริงๆนะ เรา random มามันก็ไม่ครบอยู่ดีอ่ะ เราก็ต้องไปหาซื้อในตลาดนะครับ เออ แต่ว่าถ้าเกิดเรา earn เป็นเหรียญออกมาได้แล้วเนี่ย เราก็เอามาทำการตกแต่งเนาะ อันนี้จะเป็นส่วนของตู้นะ ที่แอดเล็งๆตู้เอาไว้เนี่ย แอดเล็งตู้นี้เอาไว้นะ ตู้ที่มันได้ สอง คนนะนะ คือเราอาจจะต้องไปดูขนาดหรือว่ารูปแบบในตัว white paper นะครับ เราจะได้รู้ว่าตู้นี้เนี่ยขนาดเท่าไหร่ แต่ตอนนี้แอดมีแต่ตู้เล็กๆอ่ะ ตอนนี้งบก็ไม่น่าพอแล้วนะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวดูกันสี่สิบเจ็ด เหรียญนะ สี่สิบเจ็ด เหรียญ หลังจากที่เราทำการซื้อครบแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ให้มาที่ตัวนี้เลยครับ เว็บหลักของเขานะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวล็อกอินเข้าไปก่อนนะ ทีนี้เนี่ยแอดก็จะมาฉีกซองครับ confirm ใช้แก๊สเป็นตัวเหรียญคายนั่นแหละ โอเค เรามาเปิดกันนะครับ เราจะได้รับการ์ดทั้งหมด สาม ใบครับ ซึ่งมันก็จะสุ่มออกมาเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะได้สิ่งของแบบไหนครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ของตกแต่งที่เราต้องการเนี่ย เราจำเป็นจะต้องทำการซื้อบน OpenSea ครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราสุ่มมาอาจจะไม่ได้เลยก็ได้ครับ ก็ใช้วิธีการไปหาซื้อง่ายที่สุดครับ หรือใครเนี่ยจะไปเหมาการ์ดมาเยอะแล้วมาทำการสุ่มเปิดแพ็คก็ได้นะครับ เผื่อได้ของที่เราต้องการนะ และในส่วน NFT อื่นๆเนี่ยเราก็สามารถดูได้ในหน้านี้ทั้งหมดเลยครับว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูในส่วนของการเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องมีอวตารกันก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอาตัวละครอะไรไปเดินได้ครับ อย่างที่บอกไปก็คือตัวละครอวตารก็เหมือนกับตัวแทนของเรา ซึ่งเราจะต้องทำการซื้อครับ ในส่วน land เนี่ยเราก็ต้องซื้อเหมือนกันนะ แต่ว่าเราสามารถเข้าไปดูของคนอื่นได้เหมือนกันครับ บาง map เนี่ยอาจจะมีการจัดอีเวนต์อยู่ครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูปนาฬิกาแบบนี้แหละ แล้วก็สามารถดูได้จากตรงนี้เลยครับด้านล่างนะครับที่เป็นงานอีเวนต์ตัวนี้ครับเราจะดูว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วอีกกี่ชั่วโมงถึงจะเริ่ม เราก็สามารถกดคลิกเพื่อเข้าไปร่วมในกิจกรรม หรือว่าในงานเทศกาลนั้นๆได้นะครับ ใน map ของคนที่เขาสร้างเอาไว้ ในส่วนหน้า dashboard เนี่ยก็จะเป็นตัวบอกนะครับว่าเรามีการ staking อะไรไว้บ้างนะครับ ในส่วนของการ staking เนี่ยเราจะได้รอบเป็นอาทิตย์ครับ ก็คือ สอง อาทิตย์เนี่ยจะได้ reward ครั้งหนึ่งครับ เวลาเรา staking อ่ะมันจะบอกนะครับว่าในแต่ละครั้งเนี่ยเราได้จำนวนอยู่ที่สอง week แล้วสรุปอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หรือจะดูหน้ารวมตรงนี้ก็ได้นะ อย่างนี้มีสาม land นะครับ มันก็บอกตัวเลขด้านข้างอยู่ว่าได้อยู่ที่เท่าไหร่นะ ต่อมานะครับเราจะเข้าไปสำรวจใน map ของเราเองครับ ก็ให้เรามาคลิกที่ให้เรามาคลิกที่ World Land ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเลือกนะครับ World Land ที่เราต้องการเข้าไป อย่างแอดจะเลือกอันแรกครับ เพราะว่ามีการสร้างไว้แล้ว ก็ให้ดูว่าอันนี้เนี่ยแอดจะทำเป็นร้านนะ คือแอดจะแบ่งทั้งหมด สาม รูปแบบครับ ก็คือรูปแบบที่ หนึ่ง เป็นร้าน รูปแบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเหมือนพื้นที่ข้างนอกเนาะ หรือว่าเป็นการจัดเทศกาลได้ เมื่อเราคลิกเข้ามาครับ มันก็จะพาเข้ามาสู่ตัว land ของเราครับ ซึ่งเราสามารถออกแบบตกแต่งได้ทุกอย่างเลยตามไลฟ์สไตล์หรือว่าในสิ่งที่เราชื่นชอบนั่นเองครับ ในการสร้างเนี่ยเราเข้ามาที่นี่เลยครับ Edit Mode กดตรงนี้นะ แล้วก็ทำการสร้าง อ่า เราจะเริ่มจากการปูพื้นกันก่อนครับ ก็ต้องปูเป็นสนามหญ้า เพราะว่าแอดต้องการให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับพื้นที่ด้านนอกนะ อ่า เพราะว่าเรามีตัวร้านอยู่แล้ว ต่อมาก็คือเป็นสวนสาธารณะนะ อันนี้มันก็จะล้อมรอบไปด้วยสวนสาธารณะอยู่แล้ว โอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการสร้างต่อได้เลยนะ อ่า โอเค เดี๋ยวมาที่ตัว Art NFT ครับ อยู่ด้านนอก เดี๋ยวอันนี้ไม่เอา แอดต้องการอันนี้ครับ เอาอันนี้มาเก้าอี้ อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้ครับ นี่ เดี๋ยววางเปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบร่มก่อน นี่มาวางฝั่งนี้แล้วกัน แต่จริงๆถ้าเกิดว่าเราเนี่ย เอ่อ วางรูปแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลยครับ โอเคครับ อันนี้เราก็วางที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเอาต้นนี้ครับ อ่า โอเค มันต้องมีความชิลที่อยู่ แบบด้านนอกอะเนาะ มันต้องมีต้นไม้มีอะไรอย่างงี้ ให้มันเข้ากับรูปแบบหน่อย แล้วก็อันนี้ก็จะเอามาวางตรงช่วงนี้แล้วกัน นี่ อ่า อันนี้ต้องเหยียบเข้ามาหน่อย เพราะว่ามันดูไกลไปมันก็จะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่นี้มันก็บังอะเนาะ เออ ผมว่าไปด้านหลังนั่นแหละ สวยละ นี่แอดว่าอย่างเงี้ยแหละ อืม <laughs> แล้วแต่ออกแบบนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาสร้างเป็นบ่อน้ำครับ เป็นทะเลเป็นอะไรอย่างงี้ เอ้ย มันก็ดูดีนะ ใครอยากจะสร้างแบบทะเลแบบแอดก็ได้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทะเลมันก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ดิ อันนี้ก็ต้องเป็นฝั่งที่เราเข้ามาเนาะ เอามาวางช่วงตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่การปูปูพื้นให้เป็นน้ำครับ ปูพื้นให้เป็นน้ำทะเลตัวนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับ เป็นน้ำ มันก็ต้องมีสีเข้มสีอ่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยๆเริ่มไล่มาเรื่อยๆครับ แล้วก็ต้องมีหาดทรายนะ มันทำได้เลยนะ มันเป็นแบบ เป็นคลื่นเป็นน้ำอะไรอย่างงี้ อ่ะ โอเค อ่า โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเริ่มจากการที่ไล่เป็นสีเข้ม จริงๆด้านหลังมันต้องเข้มหน่อย ด้านหน้ามันต้องแบบบางๆ นี่ครับ อันนี้เริ่มสร้างเลยนะ เป็นน้ำ นี่ อ่า โอเคครับ ต่อมาครับ เราก็จะสร้างเป็นทรายเนาะ หาดทราย ทราย ทราย นี่ ทราย โอเค จริงๆมันต้องเป็นสีนี้ตั้งแต่แรกนะ เพราะว่าเป็นสีทราย เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ระดับสีนะครับ มันต้องมีสีแบบเข้มอ่อนอะไรอย่างงี้ โอเค ไล่ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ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  อ่า แล้วเดี๋ยวเราต้องมาทำการไล่ระดับสีครับ เพื่อให้มันแยกชั้นอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันต้องโดนน้ำอะเนาะ มันต้อง มันก็ต้องเข้มกว่านี่ไง โดนน้ำมันก็ต้องเข้ม เนี่ยครับ อ๋อ ดูดีมีชาติตระกูล <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เปะโปะให้มันเสมอเสมอกันหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ได้เลย เออ จริงๆมันน่าจะสี สีออกงี้นะ มากกว่าใช่ปะ เนี่ย โดนน้ำมันต้องเปียกๆอย่างงี้ดิ อืม โอเค เอ่อ เราไล่มาเรื่อยๆครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ย จริงๆจะทำเป็นสระก็ได้นะ อืม จะทำเป็นสระว่ายน้ำก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้น้ำไล่หน่อย สีเข้ม สีเข้ม โอเค สีเข้ม อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยว มันต้องไล่ให้ครบ แอดว่ามันต้องอย่างเงี้ยแหละ เออ แล้วก็ต้องมีแหลมแหลมมันนิดนึง นิดนึงนะครับ ต้องวางให้มันเท่าๆกันหน่อย เออ เนี่ยแหละ อ่า มีห่วงยาง มีอะไรอย่างงี้ แล้วก็อันนี้ก็ควรจะ หันออกงี้ แล้วก็วางด้านหลัง อ่า โอเค ดูดีแล้วนะครับ อันนี้เข้ามาปั๊บ มันก็จะเป็นเมืองที่เรียกว่าเราสามารถ ทำการนั่งพักผ่อนอะไรอย่างงี้ ชิลๆได้นะครับ อยู่ริมทะเล ก็จะมีดนตรีฟังด้วยนะ อันนี้แอดจะวางไว้นะครับ เป็นเครื่องดนตรี เอาไว้ฟังเพลงระหว่างที่เรานั่งชิลๆอยู่บนริมทะเลนะครับ โอเค แล้วต่อมาครับ ก็จะเป็นตู้น้ำครับ เราจะเอาตู้น้ำเนี่ยมาวางไว้ เพราะว่าเราต้องการให้คนเนี่ยมาซื้อเครื่องดื่มนะครับ หลังจากที่เขากำลังเล่นอยู่ แล้วเราก็จะมีตู้ ตู้วางตุ๊กตานะครับ นิดหน่อยนะ เอาไว้ สำหรับคนที่อยากจะแวะมาครับ เราสามารถวางได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน อ่า อันนี้เป็นเสาเอาไว้ต้อนรับครับ อ่า เดี๋ยวต้องวางอย่างนี้นะครับ โอเค มีแมววางแล้วนะ แมวอย่าไปเดินตกน้ำนะครับ สงสัยเราต้องทำขอบครับ ให้มันดูแบบ อืม สวยงามมากขึ้นเนาะ เราสามารถตั้งไอเดียของเราได้เลยนะ ว่าเราต้องการออกแบบแบบไหน แล้วก็สร้างตามที่เรานึกคิดได้เลยครับ ในส่วนประกอบอื่นๆนะครับ มันก็จะมีการอัปเดตตามมาครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่วางขายร้านตุ๊กตาต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะต้องรอคอยกันก่อนเนาะ เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเนี่ย แอดก็จะแจ้งทางกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ก็แต่งไปเรื่อยๆนะ เหมือนอารมณ์คล้ายๆเกม The Sim อ่ะ แบบเออเราก็สร้างไปเรื่อยๆครับ เราสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นนะ คืออันนี้มันก็จะเป็นแบบพิกเซลนิดนึงครับ ส่วนน้ำนี่ก็จะเป็นแบบเหมือนเอากระเบื้องมาวางแบบเป็นกระเบื้องหลอกนะครับ <laughs> ไม่ใช่น้ำจริง <laughs> เพราะว่าเดินบนผิวน้ำได้ครับ เรียกว่าเป็นน้ำสุดยอดมาก ถ้าเรายังไม่พอใจเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนพื้นเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนได้หมดเลยครับ เกมนี้ค่อนข้างมีอิสระในการทำครับ เมื่อเราออกแบบดีไซน์ของตัว map เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มนะครับวางตู้กัน เพราะว่าตู้ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญในการสร้างรายได้อีกอันหนึ่งครับ ก็คือถ้าเกิดคนเข้ามาเนี่ยมาทำการจับได้ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย ก็สามารถนำไปขายหรือว่าแลกเปลี่ยนได้นั่นเองครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอดก็จะวางตู้เอาไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันยังไม่สามารถที่จะใส่หรือว่าเอินได้นะ ก็ตกแต่งประมาณนี้แล้วกัน ตามงบที่จำกัดแล้วก็ของที่มีเท่าที่มีนั่นเองครับ หลังจากที่เราออกแบบแล้วก็วางเสร็จแล้วเนี่ยก็จะออกมารูปแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเราก็สามารถกดย้ายได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะกดเก็บในกล่องนั้นก็ได้เหมือนกันครับ ในการวางแต่ละครั้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูในเรื่องของทิศทางด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราหันผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เพราะว่าคนเนี่ยไม่สามารถเข้ามาเล่นได้หรือซื้อได้ ยากเกินไปก็ไม่อยากนั่นเองครับ ในส่วนของ NFT อื่นๆเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาเช็คในหน้านี้ได้นะครับ Pixel Art List นะ จักรยานครับ อาจจะจอดข้างๆตรงนี้เอาไว้แบบ เฮ้ย ปล่อยเช่าจริงๆ มีสัก สองสาม คันก็ได้นะ แล้วเราก็เอาอะไรแบบล้อมเอาไว้แบบให้ดูแบบเออเหมือนที่เช่าจักรยานอะไรอย่างเงี้ยครับ มันอยู่ที่ไอเดียเลย เราสามารถสร้างสรรค์ออกแบบรังสรรค์ได้ทุกอย่างเลยนะ เนี่ยครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับประมาณนี้ ในส่วนของอวตารเนี่ยก็สามารถดูได้จากตรงนี้ครับว่าเรามีอะไรบ้าง ต่อไปจะมีความสามารถพิเศษด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของตู้ครับ อันนี้เป็นส่วนของ NFT Art หรือเป็น Pixel Art นะครับ ก็คือตัว NFT ของเรานั่นเอง ส่วนนี้ก็คือเป็น list NFT โดยรวม และถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการจะดูนะใน land ของคนอื่น เพื่อดูไอเดียการตกแต่งเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดู land คนนี้เลยนะครับ คนแรกเลยนะ คนนี้อ่ามาชมกันนะครับ ความสวยงามของเขาจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือ land แรกของเขานะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าของเพียบนะครับ ของเพียบ เป็นไง อันนี้น่าจะเป็นทะเลครับ เขาน่าจะออกแบบแบบเป็นกึ่งๆแบบทะเลแล้วก็มีแบบอ่า เป็นคล้ายๆนั่ง drink อะไรอย่างนี้แบบชิลๆนะ แล้วก็แบ่งโซนนะครับ เดินออกมาปุ๊บ จากเอ่อค็อกเทลตรงนี้ครับ ก็มีตรงนี้อีกด้วย มีบาร์ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าสวนสาธารณะนั่งชิลๆชมน้ำอะไรอย่างนี้ ชมปลาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสถานที่ท่องเที่ยวนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านตุ๊กตานะครับ ที่แบบว่าเปิดแบบโอเพนนะ เออ ถามว่าสวยไหมก็ก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นกัน อันนี้เป็น land อันแรกนะครับ ที่เรามาสำรวจอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของคนต่อไปนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ เพื่อเราจะได้ไอเดียดีๆครับ ไอเดียเนี่ยเราสามารถนำไปตกแต่งนะครับ เพื่อทำการไปแข่งขันได้ครับ ส่วนตัวแอดเนี่ยก็จะลงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดู land แอดปิดท้ายเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนี้มาดูนะครับ มีตัวอย่างทั้งหมดนะครับ สี่ ตัวอย่างด้วยกัน อันนี้ก็เป็นอีก land หนึ่งนะ และนี่คือ land ของคนนี้ครับ ก็ต้องบอกครับว่า เออ เอ้ย คนนี้เนี่ยแต่งเยอะมากๆเลยที่แอดเคยพาไปดูตั้งแต่ตอนแรกนะ เออ โห อันนี้เขาน่าจะเน้นร้านตุ๊กตานะ อื้อหือ อันนี้สายเปย์จริงๆนะ สามารถเข้ามาสำรวจได้นะครับ ดูหมายเลขตรงนี้ได้เลย หรือว่า เอ่อ อาจจะได้ไอเดียอะไรเงี้ย เราก็สามารถออกแบบเองได้เหมือนกันครับ และ land คนต่อมานะครับ นี่เลย เอ่อ อันนี้อาจจะดูแบบ <laughs> ยังไม่ค่อยเต็มที่อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับไอเดียนะของคุณผู้ชมนะครับ ใครที่มีไอเดียแบบว่าเฮ้ยล้ำๆอะไรอย่างงี้ก็สามารถออกแบบ อันนี้ดูแบบแยกส่วนไปนิดนึงนะ แต่ก็ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีหลากหลายเนาะ เออ ก็ลองมาส่องๆดูได้นะครับสำหรับ land หรือว่าใครจะมาส่องของแอดก็ได้นะ อืม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่ง land กันนะครับว่า มีไอเดียอะไรดีๆกันบ้างครับผมนี่อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับที่มี มินิมาร์ทนะครับตรงนี้ด้วยเฮ้ยน่าสนใจอ่ะสวยดี เออนะตรงนี้ขาดองค์ประกอบไปนิดนึงเนาะ แต่โดยรวมนะครับก็ยังดูสวยอยู่เนาะเราก็สามารถเข้ามาโหวตนะ land ที่เราคิดว่าสวยที่สุดนะครับหรือว่าจะเป็น land ของแอดแมวก็สามารถโหวตได้เหมือนกันนะ ซึ่ง land ของแอดแมวเนี่ยก็จะเป็นธีมของสระว่ายน้ำครับซึ่งอาจจะดูเล็กไปนิดนะแต่ก็ต้องบอกว่ามินิมอลแห่งความน่ารักเนี่ยเอาไปเลยร้อยคะแนนถูกไหมครับถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันสวยนะครับก็มาโหวตกันได้นะครับเผื่อแอดแมวเนี่ยจะเข้ารอบกับเขาบ้างนะก็อยากจะลองชนะดูบ้างอะเฮ้ย land เราอาจจะเล็กอะแต่ว่ามันก็มินิมอลใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมและตอนนี้นะครับทาง Drawshop Kingdom เนี่ยก็ได้มีกิจกรรมครับ World Land Contest Grand Open ครับซึ่งเป็นกิจกรรมในการตกแต่งที่ดินของเราในการประกวดเพื่อชิงของรางวัลมากมายเลยนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับรายละเอียดนะครับคือหนึ่งเลยนะก็คือให้เราเนี่ยทำการตกแต่งตัวที่ดินของเรา แล้วก็ทำการส่งภาพนะครับทีมของการตกแต่งเนี่ยจะต้องเป็นแบบร้านขายตุ๊กตาที่มีเอกลักษณ์หรือมีสไตล์ของเราเองคุณสามารถที่จะใช้ตัว Art Pixel แล้วก็ใช้ NFT เนี่ยเพื่อตกแต่ง land ได้อย่างน้อยนะครับก็ต้องมีทั้งหมด ยี่สิบ อย่างขึ้นไปนั่นเองครับสามารถที่จะส่งภาพ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง land ถ้าหากเรามี land มากกว่าหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถส่งเพิ่มได้ครับอย่างเช่นบางคนอาจจะมีสัก สามสี่ land อะไรอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถส่งได้ทั้งหมดเลย แต่อย่าลืมเงื่อนไขด้านบนนะแล้วก็ระยะเวลาในการโหวตครับเราสามารถทำการส่งโปรโมทนะ land ของเราเนี่ยเพื่อได้รับคะแนนโหวตจากคนอื่นได้ครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยชนะเนี่ยเราจะต้องติดใน สิบ อันดับแรกนะครับถึงจะได้รับรางวัลแล้วก็ตารางเวลาครับอันนี้คือเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาครับจนถึง ยี่สิบสอง กันยาแต่ว่าเวลาส่งผลงานเนี่ยจะอยู่ที่ แปด จนถึง สิบสาม นี้นะครับส่วนการโหวตเนี่ยก็จะอยู่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ระยะเวลาของทีมนะครับก็จะอยู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จบวันที่ ยี่สิบสอง พอดีครับรางวัลของผู้ชนะครับมีทั้งหมด สิบ รางวัลด้วยกันครับรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน จอยจะแบ่งให้กับผู้ชนะ สิบ อันดับแรกนะครับอ่ะเห็นไหมครับ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ มาพร้อมกับนี่เลยครับ Pixel Art นี่เห็นไหมครับใครที่เข้าร่วมนะครับจะได้รับนะผู้ที่จะเข้าร่วมเนี่ยเราจะสุ่มนะครับผู้เข้าร่วมทั้งหมด สามสิบ คนเพื่อมอบรางวัลนะครับ Art Pixel ให้กับคนที่เข้าร่วมนั่นเองครับใครที่อยากได้ครับไม่อยากพลาดก็เข้าร่วมถึงจะไม่ติดนะครับใน สิบ อันดับแต่ว่าถ้าติดใน สามสิบ อันดับในการสุ่มเนี่ยก็ได้รับรางวัลเป็น Pixel Art ไปเลยนะครับแล้วก็เราจะต้องโหวตอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับเพื่อรับสิทธิ์ในการที่เราจะได้รับรางวัลการโหวตคะแนนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนครับส่วนแรกก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากทีมงานครับแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากผู้เล่น อ่า ในส่วนของตัวอวตารนะครับก็จะมีระดับคะแนนด้วยนะเห็นไหมครับก็คือถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยจะอยู่ที่สองนะครับแล้วก็เรียงลงมา มากสุดก็จะเป็นผีนะครับ ก็คือ เจ็ด เลยอ่าเราลองไปหาคนที่มี อวตารผีนะ <laughs> มาช่วยเราโหวตอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนนี้ครับก็จะเป็นกฎนะ ซึ่งเราสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ด้านล่างให้นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นรายละเอียดกิจกรรมนะครับ ก็ผู้เล่นนะครับจะต้องตกแต่ง land ด้วยพิกเซลแล้วก็แผ่นกระเบื้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเราจะต้องทำการตกแต่งให้สวยงามนะครับ จนกว่าการแข่งขันจะจบเนี่ย คือผู้เข้าร่วมห้ามซื้อขายแลกเปลี่ยน NFT ใดๆนะครับ ที่เราเนี่ยกำลังทำการแข่งขันกันอยู่เนาะ เออ แล้วก็คุณสามารถใช้ของตกแต่งเนี่ย NFT อย่างน้อยนะครับ ยี่สิบ ชิ้นขึ้นไปนะ แล้วก็ไม่นับ land ที่ว่างเปล่านะครับ หมายถึงว่า land ที่แบบไม่ได้มีอะไรเนี่ย ก็คือไม่นับนะ จะต้องตกแต่ง land นะครับ ที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับ เนื่องจากว่าการออกแบบ land เนี่ย เพื่อใช้ในการตลาดก็คือเราจะต้องออกแบบให้มันสวยงามครับ เกี่ยวกับ เป็นร้านคีบตุ๊กตาในฝันอะไรแบบนี้เลยนะครับ ภาพจะต้องสวยงามนะ คนนั้นก็จะได้รับเหรียญไปนะครับผม แล้วก็ห้ามใช้บอทนะครับ ซอฟต์แวร์ หรือห้ามโปรแกรมโกงใดๆทั้งสิ้นนะครับ รูป land เนี่ยที่อัปโหลดจะต้องแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงระหว่างการประกวดได้ก่อนถึงขั้นการในการโหวตนะ หากมีการออกแบบที่ซ้ำกัน หรือมีการจงใจคัดลอกงานครับ จะมีการยึดงานที่ส่งมาเป็นอันดับแรกนะ ที่จะได้รับรางวัลเท่านั้น แปลว่าคนที่ส่งมาที่หลังแล้วดันไป copy เขาหรือว่าไปคัดลอกเขามาเนี่ยก็จะไม่ได้รางวัลนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีคนส่งน้อยกว่า สิบห้า คนเนี่ยก็อาจจะมีการปิดได้นะ ต้องปฏิบัติตามกฎแล้วก็ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับ ตามที่ระบุไว้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นตามไปเป็นไปตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจอยากเล่นนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ